สวัสดีครับ วันนี้ผม ก็จะมารีวิว เครื่องพ่นยุงนะครับผม เครื่องพ่นยุง ประกอบเองนะครับ ทำเองใช้เอง อาจจะไม่สวยเท่าไหร่นะครับ แต่ก็ พอใช้ในบ้านอยู่นะครับ ส่วนอุปกรณ์ก็จะมีป๊อกกี้นะครับ ท่อทองเหลือง กระป๋องแก๊ส หัวพ่นแก๊สนะครับ อุปกรณ์ก็จะมีแค่นี้ครับ เดี๋ยวไปลองดู ว่าจะดีแค่ไหนนะครับ ก่อนอื่นเราก็ ติดไฟก่อนนะครับ รอสักแป๊บหนึ่งนะครับ รอให้ร้อนมันร้อนก่อนนะครับ มันร้อนท่อมันก็ มันก็จะแดงๆนะครับ แค่นี้เราก็พ่นได้แล้วครับ จากท่อแดงแล้วนะครับ เราก็พ่นเลยนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรครับ แค่แนะนำ เฉยๆครับ